สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.2 พบกับครูนกสุรภีผลอินในกิจกรรมแนะแนวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องร่างกายของฉันค่ะ วันนี้ครูนกมีเพลงน่ารักน่ารักมาฝากค่ะ ไปชมกันเลย
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
เออขยับหน่อยค่ะเด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ กับ อวัยวะต่างๆของร่างกายของเราค่ะ รอบนึงนะเด็กๆ
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
ฟังเพลงกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาตอบคำถามกันนะคะ ว่า หน้าที่ใครเอ่ย อวัยวะใด ใช้ในการฟังเสียง หูนั่นเอง ตอบถูกไหมคะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ อวัยวะใด ใช้หยิบจับสิ่งของ คำตอบคือ มือค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อวัยวะใด ใช้ในการพูด อะไรเอ่ย อะไรนะ ปากค่ะ ใช้ในการพูดนะคะ ข้อต่อไป อวัยวะใด ใช้ในการดูสิ่งต่างๆ ติ๊กตัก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 ง่ายมากเลยข้อนี้คำตอบคือ ตาค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อวัยวะใดใช้ในการหายใจและดมกลิ่น คำตอบคือ จมูกค่ะ และข้อสุดท้าย อวัยวะใด ใช้ในการเดิน ข้อนี้คือ ขาและเท้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับ กิจกรรมในวันนี้นะคะ และก่อนจากกันคุณครูก็ขอให้นักเรียน ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด-19 สวัสดีค่ะ